ภาพเหล่านี้เรียกว่าเหตุผลของชีวิต ชีวิตนั้นมันจะต้องมีเหตุและมีผล ถ้าหากปราศจากหลักการแห่งการสร้างสรรค์ เหตุไปสู่ผลมันไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ นี่คือความเป็นมาเป็นไปของชีวิตของเรา ซึ่งชี้ให้เห็นว่ามันมีลักษณะพิเศษที่เป็นคู่ที่เป็นพ่อแม่มันมี พ่อแม่มากมายมหาศาลก่อนที่จะมีพ่อแม่ของเรา นี่คือความเป็นมาเป็นไปของชีวิตของเรา มนุษยชาติจะต้องเข้าใจถึงประเด็นเหล่านี้ ถ้าหากเราไม่เข้าใจ หลักการเหล่านี้เราไม่สามารถที่จะอธิบายเรื่องราวของชีวิตของเราได้ ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับ สมการนี้ก็คือนี่คือหลักการแห่งการสร้างสรรค์ ซึ่งหลักการนั้นมันจะต้องมีจุดเริ่มต้นและมีผลลัพธ์จากหลักการ หลักการนั้นก็คือสิ่งที่อยู่ในวงเล็บนั่นเองนะครับนั่นคือลักษณะพิเศษที่เป็นคู่ นะครับ ลักษณะพิเศษที่เป็นคู่นี้มันมีอันหนึ่งที่ยกกำลังสองก็คือสี่ยกกำลังสอง แต่มันจะต้องมี m นะครับที่ควบคู่กับ c นี้มันจึงจะสามารถที่จะทำให้เกิดผลลัพธ์ในกระบวนการแห่งการสร้างสรรค์ได้ ทั้งหมดเหล่านี้เราเรียกว่าหลักการแห่งการสร้างสรรค์ มนุษยชาติจะต้องเข้าใจหลักการแห่งการสร้างสรรค์ แท้จริงแล้วอนุภาคมูลฐานนี้เราสามารถที่จะอธิบาย โดยผ่านสมการนี้ได้ ซึ่งสมการนี้ก็คือฐานสี่ตำแหน่งนั่นเอง x ตัวแรกเท่ากับจุดเริ่มต้น x ตัวสุดท้ายเท่ากับผลลัพธ์จากกระบวนการแห่งการสร้างสรรค์ ในฐานสี่ตำแหน่งในมนุษย์เราก็เช่นกันนะครับ มันมีลักษณะพิเศษที่เป็นคู่ ที่ขับเคลื่อนกระบวนการทำให้เกิดการสร้างสรรค์ขึ้น เรื่องราวเหล่านี้คือข้อเท็จจริงที่เราไม่อาจที่จะปฏิเสธได้ ดังนั้นนี่คือเรื่องราวของความรักชีวิตและสายเลือด ซึ่งมันมีหลักการ มันจึงมีเหตุและมีผลที่เกิดขึ้นจากหลักการแห่งการสร้างสรรค์เหล่านี้ เรามาทำความเข้าใจข้อเท็จจริงเหล่านี้กันอย่างลึกซึ้งนะครับ